สวัสดีครับ เช้าวันนี้เรามาทำแฮมเบอร์กกันครับ ไทยแฮมเบอร์ก ประมาณนี้ เราใส่หม้ออบครับ นี่ใส่หม้ออบ หม้ออบลมร้อน นี่ครับ ไป นี่เข้าเตาอบ ที่ตั้งเตาอบอย่างเท่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แฮมเบอร์ก